Pet Lover by Jerhigh มาแล้วค่ะ เนื่องจากใกล้เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่แล้ว สัปดาห์นี้เราจึงขอรวบรวมเรื่องราวความน่ารักและความเมตตาของพระภิกษุหลาย ๆ รูปจากวัดต่าง ๆ ที่ได้มอบให้กับเหล่าสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดตลอดปีที่ผ่านมา จะมีวัดไหนบ้าง ตามไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ และวัดแรกเราขอมุ่งตรงขึ้นสู่ภาคเหนือมากันที่จังหวัดลำปางค่ะ กับวัดพระธาตุดอยพระฌาน เพราะที่นี่เขาพิเศษไม่เหมือนใคร มีไกด์สี่ขานำเที่ยวไหว้พระธาตุด้วย น่ารักสุดๆไปเลย ที่นี่ยังมีน้องหมาน้องแมวจรที่ทางวัดรับเลี้ยงไว้ และดูแลเป็นอย่างดีจำนวนมากด้วยล่ะค่ะ
ขึ้นช่องรถหมายเลขหกค่ะ
ค่ะเอาโอเค
พอเราซื้อตั๋วกันเสร็จแล้ว เราก็จะเจอกับไกด์สี่ขาประจำถิ่นเลยล่ะค่ะ กับน้องซีโร่และน้องภูมิ
ทำไมหนูเซอร์จังอะลูกฮะ
เขาชอบน้ำครับเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลง
ชอบ อ่าก็เลยต้องตัดขนให้เป็นแบบนี้ไปเลยอันนี้ชิโร่นะคะชิโร่เป็นไซบีเรียนภูมิอร่อยไหมครับอันนี้น้องภูมินะคะ
ใช่ใช่ครับ
น้องภูมิ
อ่ะพี่ขึ้นขึ้นขึ้นไปนั่งเลยน้องหมามาละ
ได้ค่ะ น้องหมามาแล้ว
ใช่
ขึ้นรถกันค่ะ
สิบสี่ก่อนเลยโบหกสิบสี่ก่อน
เอาไหม กินไหมคอยคอยคอย อ่ะเหยียบค่ะ ชิโร่ขึ้นเพราะว่ามีขนมหรือเปล่าคะ
เออปกติไม่มีขนมก็ขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่อารมณ์เขาบางคันเขาก็ขึ้นบางคันเขาก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเบื่อด้านล่างไปเที่ยวหาสาวๆด้านบนครับ
อืม แต่ตอนนี้คือ
<laughs> ตอนนี้เขาจ้องไงเขาจ้องอันนี้ไง
น้ำลายไหลแล้ว
ใช่
แล้วแล้วเขาเสียค่าใช้จ่ายในการขึ้นรถไหมครับ
อ๋อตัวนี้ฟรีครับฟรีตลอดชีวิตเลยครับ
ที่นี่มีน้องหมาประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณสิบสองตัวโอเคประมาณ
โอ้ แล้วแล้วเราขึ้นรถทุกตัวไหมคะ
ครับ เออไม่ไม่ทุกตัวนะครับ
ไม่ทุกตัว
ไม่ทุกตัวครับ
อันนี้ท่าประจำน้องภูมิใช่ไหมคะเคยเห็นในคลิปนักท่องเที่ยวที่เขาแบบถ่ายแล้วน้องจะแบบเกาะดูแบบนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนี้ประจำเลยครับ
พระเอ อ๋อเขาดูอย่างนี้อ๋อเขาก็จะแยกมุมกันยืน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายเหมือนแบบโหนท้ายรถสองแถว
ใช่
อ่าตรงนี้ก็มี
นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเขาเขาได้ได้ได้อยู่แล้วเขา
เขาชินเขาชิน
เขาชินเขาชิน
อ่าเขาเขาก็จะแบ่งโซนรับแขกกัน
ใช่ครับมีบริการ ใช่เอาโอเคนะลงก่อนนะครับ
หลวงพี่คะแล้วก็จากเห็นคลิปจากนักท่องเที่ยวหลายๆคลิปอะค่ะน้องๆขึ้นรถกับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเป็นสาย
จ้ะ
entertain อะไรเงี้ย
จ้ะ
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นเขาถึงขึ้นรถกับนักท่องเที่ยวแบบนี้
ไปเองเลยแต่ตัวนี้จะเป็นคนพาทำ
ยูริเป็นตัวนำอืมค่ะเออมีตัวไหนอีกบ้างคะที่ชอบขึ้นรถกับนักท่องเที่ยว
ตัวนำแล้ว ขึ้นทุกตัวเลย
ทุกตัว
อ่าทุกตัวยกเว้นตัวนี้ตัวนี้ไม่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 ออกเลยตัวนี้ตัวนี้มีหน้าที่ตอนกลางคืนอย่างเดียว
แล้วพอขึ้นไปกับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะขึ้นรถกลับมาเอง
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็ลงแต่แต่พอว่ามันรู้ว่าวัดจะปิดก็ลงไปกันหมดเลย
อ่า
อ่าลงไปกันคันเดียวกันหมดเลย
คือปกติเขาจะพักกันอยู่ด้านล่างอย่างนี้เหรอคะ
ใช่จะพักกันอยู่ด้านล่างอาหารจะให้ด้านล่างหมดเลย
ตัวไหน คะที่เป็นเซียนขึ้นรถที่สุด
ยูริครับอยู่นู่นเลย ยูริ
ลิลิ
โนหนึ่งเลย
โนหนึ่ง
กลายเป็นโนหนึ่งไปละ
เห็นป้ายตั้งแต่ด้านล่างเลยค่ะเขียนว่าแบบว่าสัตว์เลี้ยงภายในวัดเป็นทรัพย์สินของทางวัดห้ามลักขโมย
จ้ะ ใช่ เกิดเหตุการณ์ที่ว่าขโมยน้องแมวเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียเขาขโมยไปก็เลยว่าติดป้ายแล้วก็ตอนนั้นมันเป็น
ขโมยป้าย
French ด้วยป่ะเป็น
ค่ะ
French Bulldog ก็กลัวเขาแบบ เพราะว่าเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวดีเนาะ
ค่ะ
กลัวแบบเขาเปิดประตูปุ๊บขึ้นรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยคือไม่ไม่เขาไม่เอามาคืนด้วย
ไปเลยหายไปเลย หายไปเลย
งั้นแปลว่าณตอนนี้ที่วัดก็มีน้องแมวด้วยใช่ไหมคะนอกจากน้องหมามีประมาณกี่ตัวคะหลวงพี่
ใช่มี มี มีเยอะกว่าหมาอีก
โอ้
มีประมาณยี่สิบกว่าตัวแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมาต้อนรับอ่าต้อนรับคนเท่าไหร่อยู่ด้วยกันได้อยู่กับแมวเนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ แก๊งน้องหมานี้อยู่กับแมวได้ไม่เคยทำร้ายน้องน้องแมวเลย
ใช่อยู่อยู่ด้วยกันหมดเลย ก็มีไล่บ้าง
ค่ะ
คือถ้าเกิดวิ่งปุ๊บก็ไล่ช่วงเวลาหนึ่งก็จะมาคืนดีกันก็นอนด้วยกันอะไรอย่างนี้
ข้อคิดธรรมะค่ะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
ก็ถ้าเกิดว่าคนที่คิดจะเลี้ยงสัตว์เนาะก็ต้องมีความรับผิดชอบการเอามาปล่อยวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้นึกถึงว่าเหมือนเป็นลูกของตัวเอง ว่าถ้าเกิดว่ามาปล่อยแล้ว ถ้าเกิดคิดกลับกันว่าตัวเองโดนเอาไปทิ้งตัวเองจะรู้สึกยังไง
สำหรับวัดต่อไปที่เราจะไปกัน นั่นก็คือวัดเวรุวนารามจังหวัดลำปางค่ะ เราจะไปพบกับท่านเจ้าอาวาสที่มีความเมตตาเป็นอย่างมากกับสุนัขและแมวจรจัดกว่า แปดร้อย ตัว มีการให้ที่อยู่และดูแลเขาเป็นอย่างดี ซึ่งหลวงพ่อเองก็ได้ปฏิญาณตนไว้ว่าจะดูแลน้องหมาน้องแมวเหล่านี้จนกว่าจะตายจากกันไป
จุดเริ่มต้นค่ะของการช่วยเหลือน้องสุนัขและน้องแมวค่ะของที่วัดเวรุวนารามอะค่ะ
อืม ย้อนไปเมื่อสามสิบแปดปีเพราะนั้นเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีสถานที่ตรงนี้เป็นเป็นที่พักสงฆ์เล็กๆแต่หลวงพ่อก็มาอยู่เดือนพวกที่นี้ก็ว่าทางศูนย์ก็ปรึกษาว่าอยากอยู่ให้พระอยู่ประจำอยู่ประจำแล้วก็จะทำเป็นวัด ทางนี้ก็บอกเออถ้าตกลงแต่ว่าตกลงก็ตั้งกรมทางไว้ว่า ให้กรมทางหาเงินสร้างวัดแต่หลวงพ่อจะอยู่ดูแลวัดให้กับดูแลสรรพสัตว์ที่มีอยู่ตั้งแต่บัดนั้นมานะโยม
ค่ะ
ตั้งตั้งสองห้าสองเก้าเนาะ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
แล้วถึงณปัจจุบันนี้ค่ะที่วัดนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันก็หมาก็ตั้งแปดร้อยนะแมวก็สามร้อยกว่าวัวสิบกว่าตัวควายสิบกว่าตัว มีหมูอีก สองตัวมีแพะอีก เนี่ยที่ที่เขาถ่ายชีวิตมาเนาะ นี่คือสิ่งที่ต้องดูแลอยู่
เออทำไมอะคะเออหลวงพ่อถึงทำโครงการสวนสุนัขและสวนแมวที่นี่
คือการเวลาล่วงไปนานเข้านานเข้าอายุเราก็อายุหกสิบเจ็ดเหลือเวลาอีกสามปีก็เจ็ดสิบ ให้เวลาสักห้าปีเพื่อเพื่อปรับปรุงสถานที่รองรับ ว่าหลวงพ่อเป็นอะไรไปจะได้ไม่ห่วง ที่เราก็ตั้งต้องตั้งทีมงานขึ้นมาบุคลากรที่จะต้องดูแล เราก็จะเอาคนท้องถิ่นตรงเนี้ยในหมู่หมู่ตำบลแม่ทะเนี่ยนะ เป็นเจ้าหน้าที่เอามาดูแลสรรพสัตว์มาฝึกฝนเขา ให้ให้อาหารอบรมเกี่ยวกับการให้ยาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นสวนให้รองรับเขาก็จะมาทำงานกันแปดโมงเช้าเนาะกลับไปสี่โมงเย็น
อืมค่ะปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยดูแลประมาณ
สิบห้าคน
สิบห้าคนต่อสุนัขแปดร้อยตัว
แปดตัวแล้วก็จะแบ่งเป็นพวกสุนัขป่วยแล้วก็วัววัวพวกควายด้วย มันต้องแบ่งแผนกกันดูกันไปอ่ะ
ในแต่ละวันนะคะ
อืม
มีการดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างไรบ้างคะ
เช้ามาก็หนึ่งต้องให้อาหารก่อน พออะไรเขาขับถ่ายเสร็จแล้วก็ทำความสะอาด วันไหนสลับกันบางวันเป็นอาหารเม็ดบ้างอาหารที่ต้มหุงบ้าง
ในวันวันหนึ่งอาหารประมาณกี่กระสอบหรือว่า
มันใช้ประมาณสี่สี่ร้อยกิโลอะโยมถ้าเป็นอาหารเม็ดนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอาหารหุงมันจะถูกหน่อยว่าเป็นข้าวสารก็สองสองกระสอบ กระสอบละสี่สิบห้ากิโลสองกระสอบก็ประมาณเก้าสิบโลเนาะ
ค่ะ
เอามาต้มแล้วมันจะมันจะแยกได้เยอะอีก ใส่โครงไก่บดหรือหมูบดไป ต้ม
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้มีน้องแมวประมาณกี่ตัวคะหลวงพ่อ
อันนี้ก็ร้อยกว่านะ
ในสวนแมวนี้มีร้อยกว่าอันนี้คือเป็นแมวแมวที่ทำหมันแล้ววัคซีนแล้ว
อืมร้อยกว่าร้อยกว่า ถูกต้องนะผ่านกระบวนการ
แต่ถ้าเป็นแมวป่วยก็คือจะแยกไปใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่ใช่ คนนี้ก็ตาบอดแต่ก่อนนี้เราไม่ได้มีคนงานนี่โยมหลวงพ่อคนเดียวนะ
พอรูปเดียว
รูปเดียวอ่ะสู้อยู่ประมาณ สามสิบกว่าปี
อ๋อ
ทั้งต้มข้าวเลี้ยงหมาเขาข้าวให้หมาพอตอนหลังมาค่อยมีบุกงานมาเพิ่มมาสามคนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาทำมาตรงนี้ก็เลยรับคนงานเพิ่ม
ก่อนหน้าที่จะมีสวนแมวค่ะน้องแมวอยู่ไหนกันนะคะหลวง
ยุงบนน่าจะ
ด้านบน
อ่าจะมีแค่กรงเล็กกรงเดียว
อืมก็อยู่รวมกันในนั้น
กรง อยู่กรงก็ทำแบบกรงเล็กมันมีอยู่โน่นสี่กรงนะโยมนะ
ค่ะแล้วตรงนี้เขาก็ไม่ปีนออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
แบบไม่ไม่ได้จ้ะ
ออกแบบไว้เพื่อป้องกันน้องกระโดดออก
อ่านี่เลยเขาแบบแบบนี้เลยไม่ออกไม่ได้ทดลองแล้วทดลองแล้วออกไม่ได้
ค่ะ อาหารการกินก็คือให้เขาไว้แบบ
ใช่แบบต้องกินแบบบุฟเฟ่เลย
นั้นไปเลย ค่ะ แต่น้องน่ารักมากเลยไม่มีตัวไหนดุเลย
ให้เขาไปก่อนเราอะดีแล้วดีกว่าเราเราไปก่อนเขา หลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ตลอดนะ บอกลูกไปก่อนหลวงพ่อนะถ้าหลวงพ่อไปแล้วจะไม่มีใครดูแลเจ้าลำบากจริงไหม ก็ถือว่าเราทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วปล่อยวางไม่ว่าคนหรือสัตว์มันจะต้องมีเข้าอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมโยมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตาย ไม่มีใครเป็นอมตะหรอก ให้เขาไปก่อนเราอะดีแล้วดีกว่าเราเราไปก่อนเขา หลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ตลอดนะ บอกลูกไปก่อนหลวงพ่อนะถ้าหลวงพ่อไปแล้วจะไม่มีใครดูแลเจ้าลำบากจริงไหม
สำหรับวัดต่อมาเราขอขึ้นเหนือขึ้นมาอีกหน่อยมากันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเราจะมาพูดคุยกับพระครูอ๊อดพระผู้มีความเมตตาต่อสัตว์น้อยใหญ่ที่โดนทำร้ายและถูกทอดทิ้งที่เป็นข่าวโด่งดังในโซเชียลมากันที่นี่เลยค่ะกับที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร
นั่งลงนั่งลงเร็ว ไข่เจียวเจียวนั่งลงกันแมวนั่งเจียว นั่งลงนั่งลงนั่งลง
พระอาจารย์มีลูกศิษย์สี่ขากี่ตัวคะแล้วมีชื่ออะไรบ้าง
ครับ อ๋อตอนนี้เนี่ยประมาณสิบสามตัวสิบสามหรือสิบสี่ตัวนี่แหละนะจำไม่ผิดแต่จำได้ทุกตัว
แต่ละตัวค่ะอย่างน้องซูโม่ที่จะเห็นในคลิปเยอะๆหน่อยค่ะเขาเป็นน้องหมามีนิสัยอย่างไรคะพระอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วซูโม่เนี่ยถ้าเล่าประวัติของซูโม่เนี่ย เขาตอนก่อนที่ไปเจอเนี่ยเขามีพี่น้องอยู่สองตัวถ้ากลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเนี่ย หมาสองตัวนี้ยังมียังเจออยู่เนี่ยคิดว่าจะเอามาเลี้ยงทั้งสองตัว
ค่ะ
ทีนี้กลับมาก็เลยเหลือเจ้าซูโม่ตัวเดียว
อืม
ก็เลยว่าเออบุญวาสนาตัวนี้น่าจะมาอยู่กับเราก็เลยได้เอามาเลี้ยงนิสัยของซูโม่เนี่ยเขาเป็นหมาที่ชอบเล่น
ค่ะ
เขาชอบเล่นชอบให้คนจับชอบให้คนสัมผัสเนื้อสัมผัสตัว ดังนั้นเนี่ยแล้วสำคัญที่สุดคือเป็นหมาที่ค่อนข้าง friendly นะชอบอยู่กับคนเวลาคนจับแล้วเขาก็ชอบนอนนอนหงายท้องอะไรต่างๆใครแขกไปใครมาก็จะรักเขาใครใครก็จับใครใครก็เล่นได้ครับ
แล้วข้าวฟ่างแล้วก็แก๊งเยอรมันเชฟเพิร์ดที่เป็นสามไข่ล่ะคะ
ส่วนเจ้าไข่ต้มไข่ไข่ตุ๋นนี่ก็โยมก็ซื้อมาถวาย
อืม
พระครูออสก็รับไว้แล้วก็ ส่วนไข่เจียวนี่ก็หมามาจากอีกที่หนึ่งเขามาถวาย
ค่ะ
ดังนั้นใครมาถวายส่วนมากก็จะมีแต่ หมาฝรั่ง
ตัวไหนที่มีเรื่องราวหรือมี story ที่แบบโดนทิ้งหรืออะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อมีเจ้าป๋องเจ้าป๋องกับเจ้าใบเตยเจ้าป๋องเนี่ยเขาเป็นหมาที่อายุเยอะละแต่แววตาเขาจะน่ารักเขาน่าจะเป็นหมาที่ฟาร์มเขาเพาะ แล้วก็อายุเขามากเขาก็เลยเอามาปล่อยเจ้าป๋องเนี่ยเห็นแววตาเขาแล้วน่าสงสารเพราะว่า เขาเป็นหมาที่เจียมตัวมากเราพูดเสียงดังเนี่ยเขาก็จะเขาจะรีบวิ่งเข้ากรงกลัวว่าเราเนี่ยจะเอาเขาไปทิ้งอีก ดังนั้นพอพอครูออสเอามาตอนนั้นเนี่ยมีขี้หูขี้ตาเนี่ยเต็มไปหมดตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตัดขนตัดอะไรต่างก็ค่อนข้างน่ารักขึ้น นะสำคัญที่สุดก็คือว่าสภาพจิตใจเขาดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเป็นเป็นหมาที่ขี้ระแวง แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือ ใบเตยอันนี้เป็นหมาที่อยู่ในฟาร์มเหมือนกันเขาก็จะย้ายบ้าน พอจะย้ายบ้านก็เลยเขาก็เลยเห็นพระครูอ๊อดเนี่ยอยู่ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆก็เลยบอกว่างั้นพระครูอ๊อดมันมีหมาตัวหนึ่งอยากให้พระครูอ๊อดไปดูหน่อย ก็เลยพระครูอ๊อดก็เลยให้ลูกศิษย์ไปดูแต่ลูกศิษย์เอามาเลย เนี่ยแหละพระครูอ๊อดก็อ่ะเมื่อเอามาแล้วก็เลี้ยงไว้
สุนัขตัวไหนคะที่อยู่กับพระอาจารย์มากที่สุดคะ
เจ้าหยองครับเจ้าหยองนี่เป็นหมาตัวแรกเจ้าหยองเนี่ยคือเป็นหมาพุดเดิ้ล เจ้าหยองเนี่ยเป็นหมาที่เลี้ยงหมาตัวอื่นมาทั้งหมดเลย จริงๆแล้วอายุเขาสิบปีละสิบกว่าปีละ ดังนั้นเขาก็จะเลี้ยงแม้กระทั่งเลี้ยงเจ้าเจ้าทัพด้วยตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆตอนนี้เนี่ยเจ้าหยองเนี่ยกลายเป็นหมาที่ตัวเล็กที่สุดกุฏิพระครูอ๊อดนี่เฉพาะกุฏิพระครูอ๊อดนี่ก็ไม่ใช่แค่หมาอย่างเดียวแต่ก็มีแมวด้วยแมวเนี่ยส่วนมากเขาจะมาทิ้งเราก็จะมีกรงไว้ข้างบน
ค่ะ
แล้วก็เราก็ปล่อยเขาอิสระแล้วก็มีอาหารไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนกนี่ก็จะเป็นพวกนกพวก sun conure พวก green cheek lovebird เพราะว่าส่วนมากโยมที่เขาเลี้ยงไว้ในคอนโดแล้วเขาเลี้ยงต่อไม่ได้ย้ายบ้านเขาก็เอามาถวายไว้แล้วก็มีวัวควายที่ไถ่ไว้วัวควายนี่ก็จะมอบให้ วัดป่าดานพิรมไปดูแล
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็คือมีช้าง นะช้างนี่ก็อาตมาภาพมีช้างอยู่ ยี่สิบสามเชือก ก็คือเริ่มไถ่ช้างตั้งแต่ปี ปีหกสี่
สี่อืม
ก็คือเราอยากช่วยช้างที่เขารู้สึกว่าลำบากใจหนึ่งก็คือเราเป็นคนรักรักช้างด้วย ดังนั้นเราเราเป็นคนรักสัตว์รักช้างหมูหมากาไก่เราเป็นคนรัก เนี่ยเราก็เลยว่า เราพอที่จะมีกำลังในการช่วยเราก็เอออยากจะช่วยเขาเหล่านั้นอย่างน้อยก็ให้ให้ชีวิตเขาดีขึ้น
และนอกจากที่พระครูอ๊อดจะช่วยเหลือสุนัขจรจัดและสุนัขที่ถูกทำร้ายเป็นจำนวนมากแล้ว พระครูอ๊อดยังมีความเมตตาต่อสัตว์ใหญ่อย่างช้าง เช่นช้างตระกูลแสน ซึ่งได้รับการดูแลและเลี้ยงดูเป็นอย่างดีมากๆเลยล่ะค่ะ
เมื่อก่อนเขาชื่อพายแป๊บซี่นะครับตอนนี้เขาพระอาจารย์เปลี่ยนชื่อเป็นแสนรักก่อนหน้านั้นเนี่ยแสนรักเนี่ยฆ่าลูกชายของเจ้าของก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ก็พอตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเจ้าของเขาก็ไม่มีใจละเพราะว่าลูกชายเขาเสียเนาะครับเนาะนะครับเขาเป็นช้างฉลาดเขาจะอยู่ในรัศมีที่เขาโจมตีได้ แสนไพร
แสนไพร
แสนไพรอายุค่อนข้างเยอะตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบห้าแสนไพรก็นิสัยกลางๆ
กลางๆค่ะ
ครับจะว่าดีก็ไม่ดี <laughs> จะว่าดุก็ไม่ดุแสนไพรนี่โอเคอยู่ ชื่อพลายแชมป์แล้วพระอาจารย์ก็มีเปลี่ยนชื่อให้เป็นแสนแชมป์เป็นเพศผู้แสนแชมป์ตอนนี้น่าจะประมาณสามสิบถือว่าเป็นช้างยังช้างหนุ่มอยู่
แสนแชมป์นี่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะคะ
น่าจะเกือบปีแล้วครับ
เกือบปี
ครับแสนแชมป์เป็นช้างที่เก่งนะครับฉลาดแต่ต้องได้ควานดี
ตัวนี้ได้ข่าวว่าเป็นน้องใหม่ของที่นี่ค่ะเขาชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ ชื่อว่าน้องแสนดาวก็ไม่ใช่น้องนะครับห้าสิบสามแล้ว
ค่ะ ฮะ
ห้าสิบสามแสนดาวก็เป็นช้างที่มีลักษณะอีกแบบนึง
ค่ะ
มันเรียกว่าถ้าเป็นคนก็เหมือนกับแบบตันอะ
ค่ะ
นะครับเนาะตัวเล็กๆ
ค่ะ แสนดาวเป็นเพศเมียใช่ไหมคะเป็นพังพังแสนดาว
แต่นิสัยดีมาก เป็นพังแสนดาวใช่ครับพังแสนดาว
ประวัติของอย่างแสนทัพอะค่ะเขาเป็นมายังไงอะคะพี่
แสนทัพก็ประวัติก็เคยทำคนตายมาสองคน
มาจาก
มาจากพังงา
ที่ไหน พังงาอดีตเขาเป็นช้างทำอะไรคะ
ช้างเดินทัวร์นะครับ
ช้างที่พาทัวร์ให้คนนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
เห็น
นั่ง
ใช่ใช่
เคยเห็นไหมครับที่มีแหย่งอยู่
ค่ะ
ส่วนมาก
ข้างบนครับ
ข้างบน
ส่วนมากนี่จะเดินทัวร์
มาที่แสนเดือนบ้างที่ว่ามาใกล้ๆกันแสนเดือนเป็นช้างเพศเมีย
เพศเมียครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ควานคนก่อนของแสนเดือนรู้สึกว่าขาหัก
ขาหักสองท่อน สองท่อน ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านแล้ว
ควานคือกลับไปอยู่บ้าน
ใช่ที่ที่ว่าโดนทำร้ายแสนเดือนทำร้ายคนที่สองก็เกือบเกือบเหมือนกัน
โอเคไม่พอเดียวด้วย
เกือบแต่ไม่ไม่ไม่เป็นไรมาก
ค่ะ
ผมนี่คนที่สามที่ดูแลอยู่
ยังไม่เจ็บอะไรนะโอเค
ยังยังครับยัง ยังครับ
ช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มีเสน่ห์มากเนาะไม่ใช่แต่เพราะคนไทยหรอกครับฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเมืองไทยเนี่ยถ้ามาบ้านเราเนี่ยเขาอยากมาสัมผัสกับช้างเขาอยากมาเห็นด้วยตาเนื้อของเขาอยากมาสัมผัสจริงๆทำไมคนไทยถึงถึงเลี้ยงดูเขาได้แบบนี้เราคนไทยเราเห็นตั้งแต่เล็กแล้วเรารู้สึกมันไม่ได้ประมาทมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย Amazing ขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยทำไมสัตว์ตัวใหญ่ๆเนี่ยทำไม
ค่ะพี่ ค่ะ
มันฟังมันภาษามนุษย์รู้เรื่องทำไมเชื่อเชื่อฟังคนได้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพระอาจารย์ก็มองเห็นเจตนาของท่านเนาะที่ได้ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายนอกจากให้ชีวิตเขาจากความลำบากแล้วเขามาอยู่ในชีวิตใหม่เขาก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีดีกว่าเดิมเอาง่ายๆนะครับเนาะมีอย่างที่เห็นนะครับมีมีพื้นที่ในการอยู่อาศัยปัจจัยพื้นฐานเหมือนกับมนุษย์เลย
คือพระอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนที่เมตตาเนาะนี่เนาะเมตตากับสัตว์สรรพสัตว์ทุกชนิดพอเราได้ทำเนี่ยเราได้รู้เลยว่าชีวิตเรากับชีวิตสัตว์เนี่ยไม่ต่างกันจากสิ่งที่พระอาจารย์ชวนทำอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้กับชีวิตกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยใช่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี
สำหรับวัดต่อไปเราจะไปพบกับความเมตตาของหลวงตาสุรินทร์แห่งวัดจรุนลาดจังหวัดชลบุรีกันค่ะเพราะหลวงตาสุรินทร์ท่านได้ช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัดกว่าร้อยชีวิตด้วยตัวคนเดียวมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ
มะนาวเร็วลูกเข้าบ้านเร็ว
เริ่มแรกเลยมีแค่หกตัวเขาเอามาโยนข้างกำแพงมั่งเอามาทิ้งมั่ง ก็เอาไปเรื่อยๆถ้ารวมก็ร้อยสิบสองตัว โยมเปิดเข้ามาอยู่ เปิดเข้ามาเลยจ้ะ
เดี๋ยวทำไมเขา
ทำ
นวด
ทำไมทำไมทำไมน้องเหล่านี้ถึงมาอยู่ชั้นโซนตรงนี้ล่ะคะหลวงตา
เพราะว่ามันเยอะข้างล่างเยอะมาก ไปไปไป
อ่ะไป
เข้ามาเลยโยม
ไปหนวดไปพี่ก่อน
เข้ามาปิดประตูได้เลยจ้ะ
อ๋อแต่พวกนี้เขาไม่กล้าเข้าใช่ไหมหลวงตา
เข้ามาเลยจ้ะล็อกประตูเลยจ้ะ น้องแมวตัวนี้จะขอกลับประเทศเกาหลีแล้วทิ้งพันธุ์เปอร์เซียเนี่ยถ้าเราไม่เอามาก็ตายอ่ะ
เขาเขาทิ้งนี่คือหมายถึงว่าเขาเอามาทิ้งที่วัดหรือว่าเขาทิ้งที่บ้านทิ้งข้างนอก
เขาช่วยมาจ้ะ แล้วตัวนี้เจ้าของเช่าห้องแล้วเขาหนีไป มีโยมผู้หญิงที่อยู่หน้าวัดตรงนี้นำมาให้สองตัวนี้อยู่คอนโดใหญ่มากที่พัทยาเนี่ยเขาไม่ให้อยู่เจ้าของเอามาให้ร้องไห้เพราะว่าเขารักเขามากอ่ะรักน้องหมาน้องแมวด้วยกันเราก็เลยเอาช่วยเขาช่วย ตัวนี้ให้อาหารข้างทางมา แปดปีรถชนหลังหักไม่มีใครช่วย พาไปหาหมอรักษาไม่ได้เป็นน้องหมาพิการชื่อน้องด่างตัวนี้เจ้าของตาย อีกคนหนึ่งนอนติดเตียงลูกไม่สมประกอบส่งมาให้ ตัวนี้ช่วยมาจากหน้าวัดตัวนี้ยิ่งหนักกว่าเพื่อนเลยโยมใส่ตะกร้อครอบปากแล้วมัดติดปลอกคอด้วยนิสัยดีมากไม่น่าเอา ตะกร้อครอบปากเลยไปลูกไปเสร็จแล้วปล่อยได้ อันนี้ทิ้งอันนี้บุญทิ้ง ตัวนู้นขาหัก
ครับ
เลี้ยงเขาแล้วน่ะเลี้ยงเขาให้ตลอดอย่าเอาเขามาทิ้ง มามาทิ้งวัด ปัญหาใหญ่เลยมีพระน้อยรูปมากที่จะช่วยเหลือน้องหมาเลี้ยงน้องหมา ยิ่งในเมืองนี้ ยากมาปล่อยบางตัวก็ เหมือนเอาเขามาตาย อย่าทิ้งเขาเลย เลี้ยงก็เลี้ยงจนวาระสุดท้ายเขาบาปมากนะเอามาปล่อย บางครั้งน้องแมวมาปล่อยหมากัดตายอย่างนี้คนที่รักอ่ะเขาทำใจไม่ได้แต่คนที่รักเขาก็ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วทุกวันอย่าทอดทิ้งเขาเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเรานี่แหละ
สำหรับวัดสุดท้ายเราขอกลับมาที่จังหวัดกรุงเทพมหานครมากันที่ย่านฝั่งธนค่ะกับวัดอาวุธวิกสิตารามพระอารามหลวงกับท่านเจ้าอาวาสผู้มีความเมตตาต่อสัตว์น้อยใหญ่ที่ถูกทอดทิ้งโดยที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจค่ะ
หนูอะเคยมาวัดนี้แล้วแต่หนูยังไม่เคยเข้ามาดูประวัติหรืออะไรเลยหนู เห็นเหมือนมีสัตว์อยู่ที่เนี่ยเยอะมากเลย
เต่านี่หมายถึงว่าญาติโยมอยากจะมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโยมก็มีศรัทธานำเต่ามา มาถวายเจ็ดแปดตัวเต่าเต่าทะเลทราย
ค่ะเจ็ดแปดตัวเลย
เจ็ดแปดตัวก็ดีมากเต่า
เต่าอายุยืน
เด็กเล็กแดงมาให้อาหารเต่า
ถือว่าได้มาทำกิจกรรมด้วยนะคะ
เต่าใหญ่ๆนั่นดี
ค่ะมีน้องแมวอยู่ที่นี่ด้วย
นะ
มีน้องแมวด้วย
มีน้องแมวก็ดี
น่า
รักเขาไม่เขาไม่นั่น
ไม่มีน้อยนะคะเพราะที่มีหมาจรเยอะมาก
มีนกมีโยมมาให้ยังมีปลาด้านหลังมีปลาอยู่ปลาปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟด้านหลังนี่ <laughs> ต้องดูมี
เหรอคะ
เขาเขาก็อยู่ของเขา
นกอะไรคะหลวงพ่อ
อาตมาก็ไม่รู้จักชื่อ
เขาโยมถวายมา
อยู่อยู่นี่ห้อยอยู่แถวนี้
เดี๋ยวเราเราเดินไปดูว่ามีกี่ตัวน่าจะมีโยมมาถวายเยอะ
ใช่
เพราะว่าเห็นว่าที่นี่มีสัตว์เลี้ยงเยอะก็เลยถวายแต่หลวงพ่อก็เมตตาเนอะ
มันก็เสียงบางทีมันก็ร้องถ้าคนร้องมันก็ร้องตามมันก็ดีเหมือนกันดี
มีจะแนะนำไหมคะว่าบางคนเขาไม่ได้มาถวายเขามาปล่อยทิ้งไว้หลวงพ่อเตือนอะไรคนเหล่านั้นไหมคะ
ปล่อยก็ต้องเตือนเขาก็ปล่อยปล่อยนี่หมายถึงว่าต้องความปลอดภัยของเขาด้วยมันจะปล่อยเรื่อย เดี๋ยวไม่ดีงูมากินหรืออะไรมากินไม่ได้
กัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งหน่อยปล่อยได้ไหมคะาปล่อยเลยดีกว่า
อย่ ใช่
แต่ว่าถ้า สุดวิสัยจริงๆ
แต่ก่อนมีหลายหลายตัวเขาปล่อยแล้วมันมันไม่มันไม่ไปพอผมก็อยู่ไปอยู่ปุ๊บไอ้แมวตะคุบปีก มันออกจากกรงไม่ได้เพราะมันเชื่องไงมันเชื่องไม่ได้มันก็ต้องมันต้องคล้ายๆก็ต้องขังไว้ก่อน
แจ้งหน่อยจะได้มีคนช่วยดูแลเนาะ
ใช่
สัตว์ในวัดเนี่ยมีตัวไหนที่ชอบเข้ามาหาหลวงพ่อไหมคะ
ตัวแมวแมวตัว
ตัวนี้ใช่ไหมคะชื่ออะไรคะหลวงพ่อ
แบบ
สีนวล
มันหลายชื่อเนี่ย
มีชื่อเยอะใช่ไหมทำไมเขาถึงเชื่องขนาดนี้เขามาอยู่นานยังคะ
เขาว่าอยู่นานเขามันมามามันมันก็อยู่ของมันอยู่ดีๆอ่ะคืนก็นอนเฝ้าหน้าประตู
หรอคะเขาเลือกแล้ว
ใช่ ใช่
ฉลาดมากแมวตัวนี้แต่ว่าแมวเรียบร้อยมาก
ก่อนมันมีสุนัขตัวหนึ่งชื่ออีปุยเหมือนกันตอนนั้นจะมาไปซีแอตเทิลไปสหรัฐนะ
ค่ะ
ก็บอกมันกูจะไปเมืองนอกนะสิบกว่าวันมึง
รอ
ให้กินข้าวกินปลาขออยู่นี่มันไม่กินข้าวเลย
ตอมใจ
ตอมพอกลับมาเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เอาข้าวให้กินกินไม่ได้แล้วกระเพาะมันเสียหมดแล้ว กูบอกแล้วกูจะมาอยู่กูไปที่ไหนพอพอพอนั่นปุ๊บไปมันมันมันมาที่ตัก ลุกขึ้นปุ๊บมันปุ๊บหายขาดใจตายไปเลย มันมันหมานี่มันจงรักภักดีเกินไป
มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาจจะเพิ่งเสียสัตว์เลี้ยงไปอยากจะมีคติธรรมเพื่อสอนใจ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องผูกพัน
ไม่ต้องผูกพัน
เข้าไปตามวาระของเขาเท่านั้นเองยึด
ตามวาระ
เออของเขาเขามาอยู่กับเราวาระหนึ่งแล้วเขาก็ไปวาระนั้นเท่านั้นเองจิตใจผูกพันมันไม่ได้
คือถ้าเขาไปก็เราก็ต้องให้มันเป็นตามธรรมชาติ
ไปตามวาระก็ทำบุญให้เขาไปเท่านั้นเท่านั้นแหละ
มีวิธีไหมคะหลวงพ่อถ้าทำบุญให้กับสัตว์
เหมือนเราทำบุญทั่วๆไปแล้วเนี่ยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่มันอยู่ที่ใจท่านอยู่ที่ใจเราเท่านั้นเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขออำนาจบุญกุศลคุณพระรัตนตรัยมีคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาคุ้มครอง ญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวนะสุขะพระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านเถิด
และสำหรับเทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอให้ชาว Pet Lover ทุกคน happy happy เดินทางปลอดภัยสำหรับใครที่นำสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวด้วย ก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ และที่สำคัญเมาไม่ขับค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ Happy New Year